นี่ก็คือรายได้จาก TikTok Series นะครับที่ผมขายได้นะเมื่อวานนะครับวันนี้วันที่ 4 นะเมื่อวานวันที่ 3 นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายได้จาก TikTok Series นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการทำ Series เบื้องต้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับสำหรับคนที่ผ่าน TikTok Series แล้วนะครับหรือว่าคนที่ยังไม่แน่ใจนะว่าผ่านหรือยังนะครับให้มาที่ 3 จุดมุมขวาด้านบนนะครับแล้วก็ไปที่เครื่องมือผู้สร้างหลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่า Series อยู่นะครับให้เรากดเข้าไปแบบนี้ตรงนี้นะครับเราสามารถอัปโหลดซีรีส์ของเราเนี่ยลงไปได้เลยนะครับซีรีส์เนี่ยเราจะสร้างรายได้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเชี่ยวชาญนะครับในทักษะใดทักษะหนึ่งแล้วเราก็นำทักษะที่เรามีความรู้ที่เรามีเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวิดีโอสั้นนะครับที่มีความยาวตั้งแต่ 30 วิแต่ไม่เกิน 20 นาทีนะครับต่อ 1 EP นะเพราะฉะนั้นก็สามารถนำความรู้นะครับหรือว่าทักษะของตัวเองเนี่ยนำมาถ่ายเป็นวิดีโอเปลี่ยนจากวิดีโอของเราเนี่ยมาเป็นรายได้นะครับคิดง่ายๆก็คือเหมือนเรามีคลาสออนไลน์เป็นของตัวเองนั่นเองนะครับให้เรามาตรงคำว่าบวกซีรีส์ใหม่ตรงนี้นะครับก็พิมพ์ชื่อเรื่องเลยนะครับว่าเราจะสอนเกี่ยวกับอะไรบางคนก็อาจจะสอนปั้นซิกแพคภายใน 6 เดือนก็ได้แล้วก็มาสอนนะครับแล้วก็ใส่คำอธิบายตรงนี้ให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นเลือกราคาเราก็สามารถตั้งราคาได้ตามนี้เลยครับตั้งแต่ 0.99 US ดอลลาร์นะครับจนถึง189นะครับ.99 US ดอลลาร์ตรงนี้ให้เรามาตั้งราคาเองนะตรงส่วนแบ่งเนี่ย TikTok เขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับเห็นไหมครับรายได้โดยประมาณสุทธิเนี่ยจาก 15.99 US ดอลลาร์เนี่ยจะเหลือแค่ 392 นะครับรายได้จริงที่เราจะได้ที่เหลือเนี่ย TikTok เอาไปกินหมดเลยรูปภาพหน้าปกก็ 1,200 คูณ 1,200 นะครับตรงนี้เนี่ยผมใช้ใน Canva ทำนะในหน้าถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเอาวิดีโอของเราเนี่ยอัปโหลดนะครับเรียงกันไปก็แนะนำว่าให้เราถ่ายทำวิดีโอฟรี 1 คลิปเพื่อเป็นการที่คนที่เขาเข้ามาเจอซีรีส์ของเราเนี่ยแล้วเรามีการอธิบายว่าเขาจะได้รับอะไรได้รับประโยชน์อะไรจากซีรีส์ของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็กดโพสต์แล้วก็รออนุมัติไม่นานครับประมาณครึ่งวันก็น่าจะได้ละพอทาง TikTok นะครับเขาอนุมัติว่าซีรีส์ของเราผ่านแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสถานะสีเขียวแบบนี้ครับคำว่าโพสต์แล้วแบบนี้นะถ้าใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยมันจะขึ้นรอดำเนินการนะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำคลิป TikTok เลยครับแล้วก็ติดลิงก์ง่ายๆเหมือนการทำในหน้า TikTok เลยผมจะยกตัวอย่างนะครับสัก 1 อันแล้วกันสมมุตินะครับผมใช้คลิปวิดีโอเดิมนะครับในการโพสต์ลงไปในช่องของผมหลังจากนั้นเราก็ใส่แคปชั่นอะไรตามปกติเลยครับแล้วเราก็มาตรงคำว่าเพิ่มลิงก์ครับเห็นไหมครับว่าตรงเพิ่มลิงก์เนี่ยอันแรกจะเป็นสินค้าก็คือทำ TikTok Affiliate นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นซีรีส์นะแล้วก็กดนะครับแล้วก็บวกซีรีส์ของเราเข้าไปนะครับทีละอันทีละอันได้เลยติดหลายๆลิงก์ได้เลยนะครับหรือจะติดลิงก์เดียวให้สอดคล้องกับเนื้อหาของวิดีโอเราก็ได้แต่ผม อยากติดหลายๆลิงก์ครับ คนดูจะได้เลือกถูกนะ เนี่ยเพียงแค่นี้ครับ พอเราโพสต์เสร็จเนี่ยสิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะมีลิงก์นะครับ เป็นตะกร้าสีส้มๆอยู่ เวลากดดูนะครับ ก็จะมีซีรีส์ของเราเด้งมาแบบนี้เลย พอมีคนมาซื้อนะครับ เราก็จะได้รายได้ตามส่วนแบ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ซึ่งจริงๆ เราสามารถทำคูปองเป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ อันนี้นะครับวิดีโอจีนของผมเนี่ยเห็นไหมครับ ราคาเต็ม 299 แต่ผมให้ส่วนลดอีก 100 บาท คนดูเวลาเขาเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยราคาแรกคุ้มแล้ว ราคาต่อมาลดให้อีกนะครับ ก็คุ้มสุดยอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์นะ